สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวปีระกากันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวปีระกาในเดือนมิถุนายน 2567 ลักษณะนิสัยและพื้นฐานดวง ชาวปีระกาโดยพื้นฐานแล้วมีนิสัยที่เป็นคนช่างคิดช่างไตร่ตรองมีจิตวิเคราะห์แต่ก็มักจะเป็นคนใจร้อนรีบร้อนอยู่เสมอในเดือนมิถุนายนนี้คุณจะเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทายและต้องใช้ความคิดอย่างจริงจังมีเรื่องที่ทำให้คุณต้องกังวลใจและอึดอัดบ้างแต่นั่นจะทำให้คุณหันมาไตร่ตรองและควบคุมอารมณ์ตัวเองมากขึ้นคุณอาจดูเครียดและหงุดหงิดง่ายในบางช่วงแต่นั่นเป็นเพราะคุณกำลังต่อสู้กับความคิดและอารมณ์ของตัวเองอยู่ ด้านการงาน ในแง่ของการงานชาวปีระกาจะได้เจอกับงานหรือโอกาสใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานโปรเจกต์พิเศษการเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบหรือโอกาสในการย้ายงานใหม่ก็ตามคุณจะต้องใช้ความคิดอย่างรอบคอบในการประเมินสิ่งเหล่านี้รวมถึงการวิเคราะห์ข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวเลือกอย่าปล่อยให้อารมณ์ชั่ววูบมาเป็นตัวตัดสินใจคุณควรรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างแต่สุดท้ายแล้วการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวคุณเองเป็นสำคัญ ด้านการเงิน รายได้ของคุณในเดือนนี้ค่อนข้างดีอาจมีเงินก้อนเข้ามาได้รับแต่ในขณะเดียวกันคุณก็มีแนวโน้มจะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย หรือเสียเงินออกกับสิ่งที่ไม่จำเป็นคุณต้องระวังวางแผนการใช้จ่ายให้ดีอย่าปล่อยให้ความคึกคะนองหรือความฟุ้งซ่านมาครอบงำจนเสียสมดุลในการใช้จ่ายการลงทุนในเดือนนี้ควรชะลอไว้ก่อนเนื่องจากมีความเสี่ยงที่จะขาดทุนการชำระหนี้หรือค่าใช้จ่ายประจำควรจัดการให้เรียบร้อย ด้านการเรียน สำหรับนักเรียนหรือนักศึกษาคุณอาจรู้สึกหลงไหลหรือเผลอใจไปกับเรื่องอื่นบ้างทำให้สมาธิในการเรียนลดลงอย่างไรก็ตามโชคดีที่คุณเป็นคนมีความสามารถในการคิดและวิเคราะห์เป็นพื้นฐานอยู่แล้วจึงสามารถเรียนรู้และทำความเข้าใจบทเรียนได้ไม่ยากแต่ควรหมั่นทบทวนและขยันศึกษาอย่างสม่ำเสมอหากต้องสอบใหญ่อย่าประมาท เกณฑ์การเดินทาง เดือนมิถุนายนนี้ชาวปีระกามีเกณฑ์เดินทางค่อนข้างสูงหลายคนอาจต้องเดินทางไปต่างถิ่น หรือต่างประเทศไม่ว่าจะเพื่อธุระหรือพักผ่อนการเดินทางนี้จะเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำสำหรับคุณแต่ระหว่างการเดินทางคุณต้องระมัดระวังอุบัติเหตุ หรืออันตรายต่างๆเนื่องจากดวงนั้นมีเกณฑ์อันตรายบ้างรวมถึงต้องดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรงเพราะการเดินทางอาจเหน็ดเหนื่อย สรุปได้ว่าเดือนมิถุนายนนี้ชาวปีระกาต้องใช้สติปัญญาในการตัดสินใจเรื่องสำคัญต่างๆทั้งการงานและการเงินพร้อมทั้งระวังอารมณ์ที่อาจพาให้ตัดสินใจผิดพลาดได้ควรรู้จักรักษาสมดุลในชีวิต และถ้ามีโอกาสเดินทางไปไหนก็ระวังอันตรายด้วย เดือนมิถุนายน 2567 นับเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นและเปลี่ยนไปด้วยโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวปีระกาในด้านการงานคุณจะได้เผชิญกับการเปลี่ยนแปลง และการตัดสินใจที่สำคัญ พร้อมกับโอกาสในการได้รับโชคลาภหรือผลประโยชน์เข้ามาในชีวิต โอกาสใหม่ๆ ทางการงาน ในเดือนนี้ชาวปีระกาจะพบว่ามีโอกาสและทางเลือกใหม่ๆ เกิดขึ้นในหน้าที่การงาน ทั้งในด้านของตำแหน่งหน้าที่ที่รับผิดชอบโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ได้รับมอบหมายหรือข้อเสนอจากองค์กรอื่น ที่มีงานน่าสนใจให้เลือก ซึ่งโอกาสเหล่านี้มาพร้อมกับความท้าทายใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณได้พัฒนาทักษะขยายขอบเขตความรู้และเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงาน การเปลี่ยนงานหรือรับงานใหม่ สำหรับผู้ที่มีงานประจำอยู่แล้ว คุณอาจได้รับข้อเสนองานใหม่ ที่น่าสนใจ และต้องตัดสินใจว่าจะยังคงอยู่กับงานเดิม หรือเปลี่ยนไปรับงานใหม่ มีปัจจัยหลายอย่างที่คุณต้องชั่งน้ำหนัก ด้วยความรอบคอบเช่นรายได้ตำแหน่งโอกาสก้าวหน้าสวัสดิการวัฒนธรรมองค์กรความสมดุลระหว่างงานและชีวิตและอื่นๆ สำหรับผู้ที่กำลังหางานอยู่คุณมีแนวโน้มที่จะได้รับข้อเสนองานที่ดีเข้ามาหลายตำแหน่ง ซึ่งเป็นโอกาสให้คุณได้เลือกงานที่ตรงตามความต้องการและเหมาะสมกับคุณมากที่สุด โปรเจกต์ใหม่ๆ และการตัดสินใจ นอกจากนี้ชาวปีระกาอาจได้รับมอบหมายงานโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ท้าทายความสามารถในการทำงานโปรเจกต์เหล่านี้คุณจะต้องใช้ทั้งความคิดสร้างสรรค์และการวางแผนที่ดีรวม ถึงการตัดสินใจอย่างรอบคอบการรับฟังความคิดเห็น จากเพื่อนร่วมงานและวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบจะนำไปสู่ความสำเร็จของโปรเจกต์ แม้จะมีโอกาสมากมายแต่การตัดสินใจก็เป็นสิ่งสำคัญ คุณต้องประเมินทางเลือกต่างๆ อย่างรอบด้าน โดยคำนึงถึงปัจจัยในระยะยาว ด้วยอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบหรือความคึกคะนองมาบั่นทอนการตัดสินใจที่ฉลาดและยั่งยืนพึงรับฟังคำแนะนำจากผู้ที่คุณไว้วางใจ และตัดสินใจด้วยสติปัญญาและหัวใจที่เป็นกลาง โชคลาภ เดือนมิถุนายนนี้ชาวปีระกามีแนวโน้มที่จะได้รับโชคลาภหรือผลประโยชน์ทางการเงินต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณมีการจัดการการเงินอย่างระมัดระวังรู้จักเก็บออม และวางแผนการใช้จ่ายอย่างเหมาะสมการขยันและทุ่มเทในการทำงานก็จะนำพาความสำเร็จโบนัสเงินปันผล หรือผลตอบแทนพิเศษ มาสู่ชีวิตของคุณได้ อย่างไรก็ตามอย่าปล่อยให้โชคพลาพลายเป็นสิ่งล่อใจจนเกินงาม โดยเฉพาะการเสี่ยงเพื่อแสวงหารายได้พิเศษ ควรคิดให้รอบคอบศึกษาข้อมูลให้ดีและไม่ลงทุนอะไรที่เสี่ยงเกินไปโดยไร้การวางแผน สรุปได้ว่าเดือนมิถุนายนนี้มีโอกาสมากมายรอคอยอยู่สำหรับชาวปีระกาแต่จำเป็นต้องรู้จักประเมินสถานการณ์และตัดสินใจอย่างฉลาดควบคู่ไปกับความพยายามและความมุ่งมั่นในการทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยมีการวางแผนและบริหารจัดการที่ดีเพื่อให้การงานการเงินและโชคลาภดังกล่าวเป็นไปอย่างยั่งยืนและคุ้มค่า ดวงความรักของชาวปีระกาในเดือนมิถุนายน 2567 ด้านความรักสำหรับคนมีคู่ เดือนมิถุนายนนี้ดวงความรักของคุณค่อนข้างผันผวน และมีความท้าทายบางประการคุณและคู่รัก อาจประสบกับปัญหาหรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆได้บ้างสาเหตุอาจมาจากความเบื่อหน่ายความไม่เข้าใจกันหรือปัญหาการสื่อสารระหว่างคู่รัก ทำให้มีบรรยากาศของความตึงเครียดเกิดขึ้นบ้าง อย่างไรก็ตามอย่าได้ท้อแท้หรือย่อท้อหากคุณทั้งคู่พยายามเปิดใจพูดคุยกันด้วยยอความจริงใจ และเคารพ ซึ่งกันและกันปัญหาเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็คงจะสามารถผ่านพ้นไปได้คุณอาจต้องพิจารณาทบทวนความสัมพันธ์ว่าจะสามารถปรับปรุงแก้ไขในด้านใดได้บ้างเช่นการสื่อสารที่ดีขึ้นการมีเวลาให้กันมากขึ้นการทำกิจกรรมร่วมกันเพิ่มขึ้นหรือการไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันเพื่อเสริมสร้างความผูกพันและคลายความตึงเครียด คุณควรพยายามอย่างเต็มที่ในการรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้หากยังคงรักกันอยู่ก็อย่ายอมแพ้ง่ายๆอะไรที่ผ่านมาได้อาจต้องผ่านไปด้วยความสัมพันธ์แทบทุกคู่ย่อมต้องเผชิญปัญหาและอุปสรรคคอบ้างแต่หากใจเราตั้งมั่นมุ่งมั่นที่จะรักษามันไว้และแก้ไขปัญหาด้วยกันก็จะสามารถฝ่าฟันอุปสรรคนั้นไปได้ ด้านความรักสำหรับคนโสด สำหรับคนโสดปีระกาเดือนนี้ดวงความรักของคุณค่อนข้างราบรื่นดีคุณมีโอกาสได้พบและคุ้นเคยกับคนใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นจากงานอดิเรกการเดินทางท่องเที่ยวหรือการเข้าร่วมงานสังสรรค์ต่างๆเนื่องจากนิสัยของคุณที่เป็นคนรักอิสระชอบการผจญภัยจึงมีโอกาสได้พบปะผู้คนเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ อย่างไรก็ดีแม้คุณจะมีโอกาสได้พบหน้าคนใหม่บ่อยครั้งแต่การจะก้าวเข้าสู่ความสัมพันธ์ระดับคู่รักนั้น อาจต้องงอใช้เวลาสักระยะหนึ่งเพราะคุณมักจะไม่มั่นใจในตัวเองหรือไม่กล้าเสี่ยงเปิดรับความสัมพันธ์มากนักคุณจึงอาจต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจและพร้อมรับความสัมพันธ์มากขึ้นไม่ควรปล่อยให้โอกาสดีๆผ่านเลยไป ในระหว่างที่รอคอยคนที่ถูกใจคุณควรมุ่งมั่นพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนที่ดึงดูดใจ และน่าค้นหามากขึ้น ทั้งด้านบุคลิกภาพการแต่งกายรวมถึงการเป็นคนมีคุณภาพมีเสน่ห์มีทัศนคติที่ดีต่อชีวิตและผู้อื่นแม้ในช่วงนี้คุณอาจต้องอยู่โสดต่อไปแต่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองให้พร้อมมากขึ้นเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคู่ครองที่ดีก็จะเข้ามาในชีวิต โดยรวมแล้วสำหรับคนมีคู่ช่วงนี้อาจต้องผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคไปด้วยกันด้วยความรัก และการเคารพซึ่งกันและกัน ส่วนคนโสดมีโอกาสพบเจอคนใหม่ แต่ควรอดทนรอโอกาสที่เหมาะสม เพื่อให้ได้คนที่ลงตัวพร้อมทั้งใช้เวลานี้พัฒนาตัวเองให้พร้อมสำหรับการสร้างความสัมพันธ์ ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ